Lips, hips, lips, hips, lips, hips.
กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Play ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเรา 30 August นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำภาพให้คมชัดกันนะคะ สามารถทำได้ทุกภาพเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพของตัวเกม LINE Play นะคะ ที่แบบมันเบลอซะเหลือเกินนะคะ ด้วยความที่ไอเทมนะคะ มันจะแบบเป็นช่องเล็กๆใช่ไหมคะ บางไอเทมจะแบบเบลอมากๆนะคะ แล้วก็จะยกตัวอย่างเช่นป้ายดังกล่าวอะค่ะ จะมีทั้งภาพตัวอวตารแล้วก็ตัวอักษรที่ตัวเล็กมากๆนะคะทำให้ภาพดูจะเบลอนะคะ ถึงความละเอียดภาพเนี่ยมันจะสูงก็ตามนะ แต่ว่ามันก็ยังจะเบลอแล้วก็แตกอยู่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำให้ภาพคมชัดกันนั่นเองนะคะ ก็สามารถทำได้กับรูปภาพของคนด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Play Store ค่ะ กดเข้าไป จากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์แบบง่ายๆไปก็ได้ค่ะว่า ก็กำ Google <laughs> ให้เราพิมพ์เข้าไปง่ายๆเลยนะคะว่า ภาพชัดก็ได้ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นแอปมา เดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้อีกทีนะ นี่ คุณพิมพ์แค่ว่าภาพชัดเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ ก็กดขึ้นไปเลย นี่ค่ะ ก็จะเจอแอปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดนะ จากนั้นเราก็กดติดตั้งค่ะ ก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนการใช้งานนะคะ ว่าใช้ยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นแอปฟรีนะคะ แต่ว่ามันใช้ได้จำกัดค่ะ 1 วันเนี่ยใช้ทำภาพชัดๆได้ประมาณ ไม่น่าจะเกิน 5 ภาพนะคะสำหรับสายฟรีค่ะ แต่ว่าถ้าคนแบบซื้อเป็น VIP หรือว่าซื้ออะค่ะ ก็จะทำได้น่าจะไม่จำกัดอะค่ะ ถ้าซื้อเราก็ไม่เคยซื้อเหมือนกันนะ ปกติใช้ฟรีตลอด อาจจะมีดูโฆษณาอะไรบ้างนะคะ ตามภาษาแอปฟรีเนาะ โอเค พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าเปิดค่ะ เราก็จะมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดข้ามมุมขวาบนก็ได้ค่ะ ข้ามไปเลย หรือใครจะดูก็แล้วแต่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ล็อกอินค่ะ ใครสะดวกล็อกอินแบบไหนก็ตามสบายเลยนะคะ เราก็ล็อกอินเป็น Facebook แล้วกันค่ะ โอเค รูปประจำตัวอะไรไม่ต้องก็ข้ามไปเลยนะคะ มุมขวาค่ะ โอเค เราจะมาถึงหน้านี้นะคะ จะเห็นมุมซ้ายนะคะ มันจะเขียนว่าฟรี 5 นะคะ แสดงว่า 1 วันเนี่ยสามารถทำภาพคมชัดได้ฟรี 5 ครั้งนะต่อวันนะคะ แล้วก็ไปที่ปรับแต่งค่ะ นี่ค่ะ เข้ามา ว้าว ก่อนหลังเห็นไหมคะ คือเขาจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าแบบมันมีความแตกต่างกันเบอร์ไหนนะคะ นี่เลย เราก็กดคำว่าใช้เลยนะคะ แล้วก็อนุญาตนะคะ ให้เข้าถึงรูปภาพและไฟล์ต่างๆนะคะ ก็กดอนุญาตไปค่ะ เราก็เลือกภาพที่ต้องการมานะคะ เราจะเลือกเป็นภาพที่เราว่ามันเบลอนะคะ ภาพนี้นี่เองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกต้องมุมสีแดงตรงกลางนะคะ จอข้างล่าง นี่นะคะ เขาบอกกำลังสร้างนะคะ พอเนี่ย
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย
ระหว่างนี้ก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะคะ ปิดเสียงแป๊บนึง <laughs> โอเค ก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะคะ ก็รอโฆษณาจบก็กากบาทมุมขวาบนนะคะ ดูเลขเหมือนเดิมค่ะ เลขพอถึงแบบ พอเลขหมดปุ๊บมันจะมีเหลือแค่เครื่องหมายกากบาทนะคะ กดกากบาทออกค่ะ นี่ค่ะ ภาพก็จะใช้เวลาดาวน์โหลดสักครู่นะคะ มันจะก็มีเปรียบเทียบให้ระหว่างก่อนและหลังนะคะ เราสามารถเลื่อนดูได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะ เราสามารถเลื่อนดูได้ตรงนี้ค่ะ นี่ ว่า อันนี้หลังทำนะคะ โอ้ อันนี้ก่อนทำนะคะ เบลอจัดๆนะคะ หลังทำคือชัดมากๆนะคะ เห็นไหมคะ มีความแตกต่างกันเยอะสุดๆ เห็นไหม เนี่ย เห็นชัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆ จากนั้นนะคะ พอเราได้ภาพที่ต้องการแล้ว เราก็กดมุมขวาบนค่ะ นี่ บันทึก เราก็ได้ภาพที่คมชัดมากขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆแนะนำ เราจะมาแนะนำให้ตลอดนะคะ ทั้งแอป ทั้งเรื่องตัวเกม LinePlay ต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Lips, hips, lips, hips, lips, hips.